มาจ้าพี่น้อง อากาศร้อนๆแบบนี้จ้า เฮาต้องมากินแนวมันหวานๆเย็นๆจ้า มันจั่งสิมีแฮงท้องมีแฮงคิงจ้ะพี่น้อง ป๊าด อากาศจั่งใดมาร้อนคักร้อนแน่แท้ ร้อนบ่เป็นตาอยู่จ้ะพี่น้อง ทางบ้านหมู่พี่น้องร้อนคือทางบ้านยายเอ๋บ่จ้ะ มื้อนี้บ่แม่นสี่สิบกว่าพุ้นติพี่น้อง บ่แม่นสี่สิบกว่าองศาพุ้นติ ยายเอ๋ไปตลาด ยายเอ๋ได้ลอดช่องแตงไทยมาจ้ะ เอามากินช่วงอันตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแหมพี่น้อง คือสิแบบเย็นมีแฮงคิงดีจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินกับยายเอ๋แซ่บๆจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินอันแตงไทยลอดช่องกับยายเอ๋จ้ะ กินหวานๆเย็นๆพี่น้อง อากาศมันร้อนจ้ะ อืม หวานมันจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ ยายเอ๋ไปตลาด ยายเอ๋เห็นเขาเจ้าขายถุงละสิบบาทจ้ะพี่น้อง ได้หลายหลายสิบบาท เต็มถ้วยนี่ อากาศร้อนๆหาแนวกินเย็นๆจ้ะ กับบักแตงโมเด้อพี่น้อง บักแตงโมกะกินอากาศร้อนๆแบบนี้จ้ะ กินแล้วมีแฮงคิงดีจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ซื้อบักแตงโมมาติดตู้ไว้เลยจ้ะ ซื้ออันลูกหนึ่งก็กินได้ประมาณสองมื้อจ้ะพี่น้อง ซื้อลูกใหญ่ๆเลยจ้ะ ลูกละหกสิบบาท เจ็ดสิบบาทนะจ้ะ ผ่าแล้วก็อันหั่นเป็นชิ้นใส่ในตู้ไว้จ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็เปิดหยิบกินได้ตลอดจ้ะ บางเทื่อก็กินหลังกินข้าวแม่พี่น้อง กินข้าวแล้วก็กินแตงโมนำก้นจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง หวานเย็น กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อากาศมันร้อนเนาะจ้ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดแหม ปานนั้นเขาเจ้าหั้งว่าอุณหภูมิก็สิอั่นสูงขึ้นอีกอยู่ จักสิสูงขึ้นไปฮอดไสพี่น้อง แต่ส่ำนี้ อันสี่สิบเอ็ด สี่สิบสององศานี่ก็ว่าร้อนสิละลายแล้ว อืม เขาเจ้าเฮ็ดขายสิบบาทพี่น้อง เขาเจ้าได้กำไรบ่บุ ได้หลายหลาย หน้าร้อนจั่งซี้พี่น้อง อันเทิงพวกน้ำแข็งใส ไอศกรีม <coughs> ของหวาน ขายดีจ้ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ท่ามกลางแสงแดดจ้าๆนะพี่น้องบัดนี้พอพอเฮาเข้าฮ่มเข้าหยัง อย่าสะอย่าสะพึงไปกินน้ำเย็นแบบเย็นจัดทันทีเด้อพี่น้องเพราะว่า ร่างกายเฮา มันยังบ่ทันได้ปรับแหมจ้ะ กินน้ำเข้าไปกินน้ำเย็นๆจัดๆเข้าไปนี่อาจเกิดโอกาสร่างกายช็อกหรือน็อกได้เด้อจ้ะพี่น้อง ต้องระวังเด้อจ้ะ ยิ่งหน้านี้เนาะพี่น้องแถวบ้านเฮาเนาะจ้ะบางหม้องเพิ่นก็สิกู้มันตัดอ้อยจ้ะ เพราะฉะนั้นอากาศมันร้อนแบบนี้เนาะบางคนก็สิว่าโอ้ยกินน้ำเย็นๆมีแฮงคิงแต่ว่ามันอาจจะอันตรายนะพี่น้องถ้าสมมุติว่าร่างกายเฮาตากแดดตากแดดแดดร้อนๆแล้วเฮาเข้าไปในร่มแล้วไปกินน้ำเย็นน้ำแข็งแล้วมัน มันปรับอุณหภูมิบ่ทันนะจ้ะต้องระวังเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องพักร่างกายเจ้าของจักคราวก่อนแล้วจั่งค่อยกินน้ำเย็นก็อย่าสะกินแบบเย็นจัดจ้ะ เห็นอยู่ในข่าวแทบทุกมื้อเด้อพี่น้องอันเป็นโรคฮีทสโตรกนี่จ้ะ เมื่อวานเมื่อก่อนก็เห็นในข่าว พ่อใหญ่อันหนึ่งเลาอายุประมาณหกสิบนี่ล่ะพี่น้องเลาก็นี่ล่ะเป็นโรคลมแดดอันเป็นโรคนี่ล่ะ อันแดดจัดๆแบบนี้ล่ะจ้ะเฮ็ดให้ร่างกายเฮาปรับอุณหภูมิบ่ทันก็จะเอิ้นโรคโรคอันฮีทสโตรกเนาะพี่น้อง อืม ต้องระวังเด้อจ้ะ ผู้ใดสิเฮ็ดงานกลางแจ้ง เข้ามาในร่ม ก็อย่าสะพึงอาบน้ำทันที จ้ะพักพักร่างกายให้มันอุณหภูมิปกติก่อนจ้ะ สิบยี่สิบนาทีประมาณนี้จ้ะ อย่างน้อยเนาะพี่น้องต้องพักร่างกายเฮาซะก่อนแล้วจั่งค่อยอาบน้ำอาบหยังจ้ะบ่ซั้นร่างกายเฮามันปรับบ่ทัน ร้อนหลายจนยายเอ๋บ่อยากเฮ็ดฮอดกับข้าวพี่น้อง ครัวหลังบ้านยายเอ๋มันมันบ่มีหน้าต่าง บัดนี้อั่น เวลาไปเฮ็ดกับข้าวอยู่ครัวหลังบ้านพี่น้อง มันอบแหมจ้ะอากาศมันอบมันร้อน ยายเอ๋บ่หมั่นเฮ็ดกับข้าวเลยช่วงนี้ส่วนมากซื้อกับข้าวอั่นร้านค้ากินเอา อืม ของหวานก็เทิงแซ่บ กินหลายก็บ่ดีพี่น้อง กินหลายก็สิเบาหวานถามหาอีก <laughs> กินพอคลายร้อนจ้ะ มันเข้ากันแท้ๆเด้พี่น้อง อันลอดช่องแตงไทยกับอากาศร้อนๆแบบนี้เข้ากันดีคักจ้ะ หรือว่าบักแตงโมเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกร้อนๆล้าๆได้กินบักแตงโมมีแฮงมีแฮงเลยจ้ะ ร้านขายน้ำพี่น้องว่ามันขายดีเบิดซุร้านอโลด อากาศแบบนี้เนาะจ้ะ ผู้ใดก็อยากกินแต่แนวเย็นๆเด้ เบิ่งของหวานยายเอ๋เบิดแล้วจ้ะ <laughs> กินเบิดแล้ว จ้ะ จ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพาพี่น้องมากินแนวหวานๆเย็นๆ อากาศมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อย่าจะไปใจร้อนหรือว่าอย่าไปหัวร้อนนำอากาศจ้ะพี่น้อง จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า